รสชาติรสชาติ
เฮ้ยรถ จอด
เออ
พี่บ้องขอ มาอะ
โอ้ยทำไมโดนวะ ทำไมผมโดนวะ
อะไรแอร์เย็นวะ
พี่โบ๊ทไปกินกับคำว่าไหน
เหมือนเปิดแอร์ตัวเดียวเลยวะ
สองเหรอ เอ๊ะกลับพรุ่งนี้อะดิ เย
ไอบี้บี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 
เดี๋ยวพี่โต๊ะ10จะมาแล้วครับเพราะว่าพี่โต๊ะ8โดนแย่งไปแล้ว
ก็เหลือเชื่อ
<laughs> ย้ายโต๊ะมานั่งค่ะผมนั่งย้ายโต๊ะมานั่งโต๊ะพี่กีแล้วนะเว้ยทุกคน
ไป
โตแล้วหายไปนานเกิน
อยู่กับพี่เลยตัวหนึ่งเจ็บมาก
ออกก่อนยังตัว
กูก็เจ็บเหมือนกัน
ป้าบึ้
อยู่ขวาปลายทางนะไอ้เต้
ขวาสุดเลยใช่ไหมพี่เออ
เออ ไม่ใช่แค่เคสอะกระบอกเดียวเลยอะ
น็อกแล้วนั้น
ได้ปะ
เอา
นอกข่าววันนี้
เฮียสองตัว โอ้หลบไม่ทัน
ในเหรอ
ขอน็อก
ล่าง
เว้ย บ้าน
โอ้โหข้างล่างไอ้เหี้ยเอ้ามันปั๊มยาเหรอวะข้างล่างกูยิงไปไอ้เหี้ยยิงไปแล้วอะชุดหนึ่งอะ
มาละ ตามอยู่แล้ว
อยู่ไหนนั่นตัวมึงอะ
อยู่ฝั่งตรงข้ามอ่ะบ้านไว้หลัง
เหลือมาร์กหนึ่งตัวหนึ่ง
ขวาไวจัด
มันน่าจะมันน่าเก็บปืนกระบอกแรกแล้ววิ่งขึ้นเลยอะมันยูพีเองอะ
โอ้ my god มีศูนย์เขียวไหม
โอ้ยก็
มีศูนย์เขียวไหม
ไม่มีเลยวะ ไม่มีเลยวะ
มันน่าจะคานลงมาหาพี่นะไอตัวบนเขากราฟเหลืองอะแล้วมันก็เข้าไอตัวมาร์กหนึ่งชุบอะ
อ้าวศูนย์เขียวอยู่ใต้ตีนกู
ก็มี please มันน่าอยู่แบบไก่สับลูกซองก็ได้แล้วค่อยชุบ ตัด
พี่แอบได้อยู่ปะวะ
พี่อะแอบได้แต่เองจะมาได้เหรอ
ต้องยิงมันอะ
มันชุบแล้วนะมาร์กหนึ่งอะชัวร์แล้วถ้าอย่างเงี้ย
เออ
เออไอตัวนี้ก็ชุบไอตัวแรกก็ชุบไอ้เหี้ยแม่งเป็นสีแล้วน่ะ
ไป เฮ้ยพี่เขาเป็นอะไรกับผมวะในแคมป์เนี่ย พี่วูมาเดินจับมือร้อนนะตัวร้อนนะ โอ้ เชื่อวะชีวิตนี้ เดี๋ยวพี่ช้างก็เดินขึ้นมาอีกแล้วก็แบบ ตัวร้อนนะ แต่พี่ช้างน่าจะหายไปแล้วแหละช่วงนั้น
ข้างบนหายไปวะ
ก็อยู่ซ้ายผมอะพี่
มาขวาละข้างบนมาขวาละ
พี่ไม่มีกระสุนพี่ไม่มียาไม่มีเฮียเลยอะ
ยาไหม สุดไร
สุนเขียว
นอนนอน
มาตัวเดียวเหรอวะ
นอ No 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 no
มันเหลือไอ้เจนในเจนเฮียสักอย่างอะ
ไป 3-0
ไอ้เคสอะตัวไอ้เคสล่าสุดอะอยู่ mark พี่อะล่าสุดอะ mark หนึ่งตอนนี้มันยิงพวกเราล้มอะนะ
แต่ คนไฟมามันยิง
มันมาด้วยกันปะวะ
น่าจะมาคู่นะเพิ่มเออ
มาขวาด้วยกันปะวะ ไปหาดีกว่าพี่
มามาเพิ่มมาพี่เข้าให้ก่อนพี่เข้าให้ก่อน
ไปนะ
ยังคานอยู่อะ
ผ่านวะ
อยู่บนเขาเหรอวะถ้างั้นอะ
ตายเลยวะ
ไม่คิดว่าอยู่บนเขาว่ะ
แค่ ไม่ได้ตายนะแต่ตัวนั้น หลังผมปะเนี่ย
มันหาจ้องใครอยู่ก็ได้ไอ้เฮียนี้เอ้าหมวกไม่ติดว่ะ
อาเฟนโซนวะ ตายเลยตายเลย
เดี๋ยวรู้ตายเลยตายเลย
เบสดี
โคตรตึง
คือมึนกันอยู่แป๊บหนึ่งอะสองคนอะ มึนจัดอะพี่วิวเมื่อวานอะตอนถ่ายรูปอะแบบ
ใครใครเหมือน
ใช่คุยกับพี่วิวเว้ยพี่อะมึน พี่วีมึนกว่าไอ้เหี้ยที่มึนกว่าพี่วีก็คือพี่อะไรนะ คนเราชื่ออะไรนะ
เดี๋ยวที่เขาตัวเองเหรอ
ไอ้เหี้ยเอ้ยลืมไปซะ เออนะ
<laughs> ไม่มึงกับมึนตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ย
มึงกับมึนในนั้น
เอ้ย พี่บอสพี่บอส
กูรู้แล้วใครเหมือนในเฮีย
พี่บอสมึนกว่ามึนกว่า
<laughs> ไอ้เหี้ย
เหี้ยพี่บอสอยู่เหรอวะ
กูรู้แล้วใครเหมือน
พี่บอส จะไม่มาพี่บอสจะไม่มาเหี้ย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  ไปก่อนนะอยู่โอเคครับอีฟเจอกันครับ
ฟูฟูฟู
ฟูด้วย ไปดิ
วันนะเจ๊นั่งข้างใครครับมีคนถามมาเออเฮือ
เฮือด้วยเหรอ
แบบว่า
เออเออเฮือ
เฮ้ย มึงก็ออกตัวแรงแล้วอีก
เจ๊นั่งข้างใครครับพี่สาวหรือเปล่า
รถมันแรงรถมันแรง
พี่ฟุกไง
สาวหรือเปล่า
เฮ้ย
ทางพี่ฟุก
เอาดีๆนะอ๋อ อ๋อขวาพี่แต่ซ้ายใครเออ
เออ
เออ
เพื่อน
เออ
ว่าเพื่อนเหรอ
เฮ้ยเฮีย เฮียเต้เขาเสียใจนะเว้ย
เพื่อนเหรอ
ไอ้เฮีย
ร้องไห้
แม่ง
ไป
เพื่อน
พูดออกมาเต็มปากว่าเขาคือเพื่อน
เออเนี่ย
ไอ้เฮีย
เพื่อนจริงๆด้วย
เกินไปเปล่า
เรื่องจริงครับ
เวอร์จัด
ไอ้เฮีย
ไม่ใช่จริง
เอาดีๆเอาดีๆโอ้ย
เออเพื่อนจริง ไม่เดาเนี่ย
เฮ้ยพี่อย่าเขินดิอ๋อไม่ใช่นะ
<laughs>
เพี่เต้นไหวอ่ะ
ไอ้เต้เป็นกล่องมาแล้วไอ้เหี้ย
เออแต่ยังไม่เจอพี่ติ๊กกระตั้นเลยว่ะเศร้าอ่ะ
เมื่อวานออกมาหน้าหอย
ยังไม่เจอเลยไม่เจอปะ
เขาออกมาก่อนเกาหลีอีกกัน
เขาออกมานานแล้วไม่เหรอ
ออกมาหน้าประตูฮอที่เราเข้าเลยทางเข้า
จริงๆต้องไปดักตบที่โรงแรม ได้ทุกคนอ่ะ
เออทางเข้าหาจบเลย
เฮ้ยน้ำมันพี่หมดว่ะไอ้นั้น
เขาก็พักผ่อนกลับบ้านไง
รถพี่น้ำมันหมด
พักผ่อน
บ้านเลยกลับโรงแรม
เออใครเขาจะไปถ่ายรูปที่โรงแรม เดี๋ยว
เข้าทางเข้า
เขาจะพักผ่อนกันแล้วก็ต้องปล่อยให้เขาพักผ่อน
เคาะประตูเลยอ่ะออกมาแบบชุดอาบน้ำ <laughs> โอ้ย สวัสดีครับ
คือแบบ
ว่าไปมาเกม
คือผมตอนที่ผมไปต่อแถวเกาหลีอะคือแบบโอ้โห
ผมต้องตอบเขาว่าอะไรเหรอ
เราก็ยาวทำให้กระทึบอ่ะ
แล้ว แล้ว
Microphone muted.
ผมต้องตอบเขาว่าอะไรภาษาปากีสอ่ะ
แล้วห้างเขาปิดแอร์แล้วอะ คือตอนในฮอนะคือตอนเกมยังไม่จบนะตอนนั่งในฮอนะนั่งอยู่ในฮอนะหนาวชิบหายจนต้องใส่
สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับ
แต่พอออกมาเท่านั้นแหละ
Microphone activated.
อย่าแล้วไปต่อแถวเกาหลีอะแล้วแบบแล้วใส่ผมใส่ฮู้ดอยู่แล้วเขาแบบเขาปิดแอร์แล้วอ๋อ ร้อนจัด เกือบตาย
ราจ้า
โอเรียบอย
เกาหลี
ร้อนจัดร้อนจัด
เฮ้ยรถ
เออไม่ได้
มีสองเหรอ
สาม
สองเห็นแค่สองเอง
สามเนี่ยพี่ล้มสองอยู่ข้างหลังเนี่ย
พี่อยู่น็อกสาม
พี่ยังล้มไปสองอยู่ข้างหลังอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
อะไรเหรอ
โรงแรมนี้โคตรเท่โรงแรมอะไร บ้านนี้โคตรเท่
สามดีพี่จะเก็บของน้อง M4 จะโคตรจิกแล้วว่ะ M4 อ่ะ M4 กำลังจิกเลยอ่ะ
เกินไหมครับพี่บี เกินไปไหมครับ
จิกเด็กตายเลยอ่ะ
เด็กใต้เด็กใต้ยิงไม่ได้หรอ
ตาย ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนป่าโอก
โคตรจ้าเป็นเหี้ยครับ เฮ้ยพี่อย่าเขินดิพี่เต้
เจอนั่น
แล้วพี่บอกว่าเพื่อนจริงเหรอ
ครับ
ถามจริง
ครับ
แล้วเขาเสียใจไหม
ไม่เสียใจ เพราะมันเลิก ถ้าบอกกับแฟนเขาจะเสียใจ เพราะว่ายังไม่ใช่
ใช่เหรอ ไม่ยังไม่ใช่โอเคโอเค เข้าใจแล้วครับพี่ตอนนี้
ออกเวอร์ออกเวอร์
เนาะ ออกแล้วเหรอ ว่ามันมีคนมองหน้าพี่เลย
ใช่เหรอเอาเลยปะล่ะ
เออ
เอาเลยเปล่า
ปากเลยเปล่า
ไม่เกี่ยวนะ
อ่ะ
แล้วใครมองหน้าพี่พี่บอกได้เปล่า
อันนี้นะอาจจะบอกไม่ได้ไม่บอกเลย
อ๋อคนที่คุณก็รู้ว่าใครปะ
คนที่คนก็รู้ว่าใคร ไปคู่แบบเต็มประกาศแล้ววะ
ดีครับดีครับ
แฟร์เวล
อะไรครับพี่เต้
Microphone muted. Microphone activated.
เฮ้ยข้างหน้ามีเสียงปืน
ลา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 
ไอ้เหี้ยทีมไทยเราตายไปแล้ว เราต้องมาช่วยทีมไทย
เออซีเจ
ไอ้หมู่บ้านไอ้นั้นมีสโมกที่หมู่บ้านนั้น หมู่บ้านหน้าเองอ่ะที่กำลังจะไปอ่ะไอ้นั้นที่ขวาบ้านขวาได้นะที่บ้านขวาได้มันอยู่ซ้ายเว้ย
ซ้ายขวา
มาอยู่รั้วมาพี่ไปเปตัวนึง มาพี่ไปเปตัวนึง ไอ้ปื้มมึงกำลังจะเจอมันจะมีรถจอดอยู่มันอยู่หน้ารถเลย หน้ารถขวามือปื้มอ่ะเดี๋ยวพี่ยิงสแปมให้ กำแพงนะกำแพงนะกำแพงนะ แต่กำแพงได้เองอ่ะ
บ้านมาตัวหลัง บ้านนั้นไหนตัวหนึ่ง
จริงเหรอ
บ้านมาตัวไหนวะ เอ้าเหี้ย พี่ขวาซ้ายขวาเลยพี่บี
โอ้ย
น็อกมาน็อกน็อก เดินรัวๆพี่บ้องขอมาอะ
เฮ้ยทำไมโดนวะ ทำไมผมโดนวะ
มันเด้งกลับมาขอบแบบขอบปลายตายยังอ่ะ
ไอ้สัตว์อุตส่าห์รอเข้าแล้ว
ก็ขอมาเล็งพี่อยู่นะสองคน
มันขอมาร์กเล็งอยู่สองคนเดี๋ยวพี่สวนเลยแล้วพี่สวนเลย
ครับ
เฮ้ย กูยิงไม่นี้ไม่เคยตายสักตัวไอ้เหี้ยกูแบบ โอ้กูเบื่อว่ะ
เฮ้ยบ้านซ้ายสุดมีเหรอ
โคตรรัวเลยวะเออรัว
หน้าพี่นะหน้าพี่เหรอ
เออได้ยินเสียงกระจกอะ
เลยเออบ้านนั้นเลยบ้านขวาเลย
มันอยู่หลังรั้วบ้านตัวนี้ที่พี่ยิงอ่ะ
เออ
เพราะเสียงกระจกมันน่าโดดออกไปข้างหลังแหละ
รอนอนได้ปะไอ้ยมีของเขาบ้านเอ้ยไม่ได้วะ
ดับเครื่องลงมาเหรอไปมาพี่ หมดตีนึงอยู่บ้านเล็ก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  แล้วก็หินหน้าพี่ตัวนึง
โอ้ยเหี้ยติด
ไม่เห็นนะมันเป็นเนินสูงนะ
เดี๋ยว
หน้าพี่น็อกนะข้างบน
รอแล้ว
บ้านเล็กอะ
ไป
หายไปแล้วบ้าน
เลย
บาบู นี่เขาเรียกกระสุนเขียวเลยวะ
ไอ้นี่ก็ลูกเจ็บหมดเลยอะ
ที่เก็บไปเขียวอันนี้เขียว
ตายแล้วตายแล้วมีมินิปะสมัยนั้น ฮะ
เนี่ยมันนี้ยิงไม่ตายแม่ง เศร้าไอ้เหี้ย
บาบู
เดี๋ยวได้ airdrop บ้างอะ
ไปพี่นั่งข้างไข่พี่นั่งข้างเพื่อนขา เพื่อนจริงๆนะ
แค่ล้อเลียน
<laughs> พี่นั่งข้างเพื่อนขา
แค่
เอ้ยพี่ได้อย่าอมยิ้มเด้
อย่าอมยิ้มดิ
ไอ้ปื้มเจอเหรอ
ใครไล่ยิงใครไล่ยิงพี่อยู่วะเฮีย
เออ เออเออเออไม่รู้ว่ามันไล่ยิงหรือมัน มีเสียงอะเมื่อกี้
ไล่ยิงพี่ละ จ้างครับ
เอ้าหายไปไหนวะ เฮ้ยเนี่ยข้างหน้าพี่ข้างหน้าพี่
อยู่ในบ้านเห็นปะ
เฮ้ย
อุ้ยเจ็บมากปื้มหลังต้นไม้ โอ้อีกตัวนึงซ้ายมืออีกตัวซ้ายมือ สวย ลงรถมาเปิดเหลี่ยมแม่งพอดี ไม่ใช่แค่มินิตอนเนี้ย M4 กูก็ไม่เอาเฮียแล้ว
อ่ะเกมนั้นพี่ยังเอาอยู่เลย
ไอสัตว์
เอาลูกซอง
เมื่อกี้กูเคไมหมดแม็ก
สวัสดีครับพี่โอ
ไม่เป็นเฮียเลย มันยืนยิงกูนิ่งเลย
บอกแล้วตอนนั้นผมเจอระเบิดกี่ลูกเก็บหมดแค่ละ
ทำไมวะ
จะปาระเบิดแทนยิงละ
ทำไมวะ
เออดูไปเยอะดูไปเยอะ
คือไม่ใช่ บอกเลยกูจะไม่ยิงคนละ
ตัวชุดพรางปื้มยิงเยอะป่ะวะ
เปิดไม่ได้คิวเยอะกว่า
ไม่เยอะไม่เยอะ ตัวสองอะตัวสองไม่เยอะ
ปืนอีก
ไอ้เหี้ยคือแบบ คือแม่งปวดน็อกมากเลย ในเมืองป่ะวะนั่นปลายเมืองปะ แถวท่าในอ่ะ
พี่แจ็คกี้เหรอพี่แจ็คกี้เขาไม่อยากเล่นแบบเดียวพี่ช่วงนี้เขาเปิด GTA ชวนเขามาเล่น
อย่าได้กระ
ได้ครับพี่แจ็ค
แต่พวกนี้มันมีชุดพรางแต่แม่ง ไม่มีของไอดอปเลย
น่าเจอปืนกากมั้ง เอ้ยแถบปลายเมืองมีคนนะเว้ยดักปะดักปะที่ปลายเมืองไหม
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
แต่ถ้าอยากออกไปเอาข้างนอกก็หมู่บ้านนี้ หมู่บ้านมาร์คหนึ่งมีคนยิงอยู่ แต่ไม่รู้ยิงกันที่ไหนบ้างอะไรยังไงบ้าง กูเห็นคนน็อกกูเห็นคนน็อก มีคนน็อกอยู่ตรง mark กูมีคนน็อกอยู่ตรง mark กู smoke เต็มเลยจากเมืองจากเมือง
ไอ้ขวามือปะ ตายแล้วมั้งเรื่องอ่ะ
อันนี้พี่ร้านมานะ
เอาพี่ร้านได้สโมองเหรอพี่บี
เออพี่ร้านได้ smoke มา
ไอ้มันวิ่งอยู่ปะขอบบ้าน
ตรงไหนวะ
ขอบ mark เลย ขอบในเมืองไอ้บ้านกำแพงอ่ะแล้วก็ในตึกตัวนึง
เฮ้ยเฮียเฮียเฮีย
ก็วิ่งออกมาขวาตัวนึง
พี่วิ่งกลับไปเอารถนะพี่ไกลอ่ะ
ตัวโดนวิ่งออก ห้องเรามันเหรอ
มัน spam smoke เหรอวะ
เออมันจะเป็น smoke แต่มันมีคนอยู่ใน smoke ด้วย
ใน smoke เหมือนจะเหลือมันจะเหลืออีกตัวหนึ่งมั้งใน smoke อ่ะมันจะไปชูเพื่อนมันอ่ะ
smoke ตัวนึงแล้วก็ในตึกตัวนึง
ไม่เหมือนน็อกไฟเลยพวกใน smoke อะเอ้ย โอ้แม่งมีทั้งชั้นสองกับสามเลยเฮ้ย
เซฟปะ
เหลือชั้นสามโดนชั้นสองน็อกแล้วผมอยู่ที่กำแพง safe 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 พี่
ชื่อได้พี่บีนะครับไหม
เฮ้ยนานยิงน็อกแล้วนานยิงน็อกแล้ว
น้องหนึ่งรอบเลยตัวหนึ่งเข้ามา
ไม่ชั้นสองมันน็อกเหมือนกันนะ ถ้าว่าบนตึกน็อกสองแล้ว
โอ๊ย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 ไกลยิงกู
อ่ะเราต้อง smoke
ไม่เห็นผมบอกอะไรอ่ะ
ผมต้องอยู่ตรงนี้นะ
เอออยู่นั่นอยู่นั่นก่อนอยู่นั่นก่อน
มันน่าชุบกันอ่ะ
ชั้นสองเหรอไอ้นายยิงชั้นไหนน็อกนั่น
ใช่ ชั้นสอง
ทั้งสองและสามเลยที่น็อกอะ อย่างละตัว
ที่ยังเหลือเด็กอีกสองลูกแล้วก็เหลือไฟอีกลูกหนึ่ง บนตึกชุบเสร็จแล้วมีเสียงเท้าแล้วนั่น
เออความอยู่มันเล่นไม่ได้อ่ะ
นั่นกดไว้นะ
มันมากดิช่วงนะช่วงมีไฟ แจ็คกี้ จ่อข้างตึกอะถ้าเล่นไว้อะ ปวดนิ้วก้อยว่ะไอสัตว์ทำไงดีวะ
เฮ้ยไอ้เปิ้ม
ถ้ามันเป็นหน้าต่างที่ปาเข้าไม่ได้เหรอ
มันเป็นหน้าต่างปิด ต้องปาบานขวา
เหรอ <laughs>
เปิ้มเดี๋ยวพี่ขึ้นตึกนี้ให้เปิ้ม เฮ้ยพี่เห็นชั้นสองเปิ้มมาหนึ่ง น้องหนึ่ง อีกสองตัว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 ชั้นสองเลย ห้องที่เองอยู่นั่นเลยอ่ะมันคือบนหัวเองเลยอ่ะ อ๋อมันทางขึ้นบันได
โอ้ยแม่งดักอีกตัวหนึ่งไอ้เหี้ยคือผมได้ยินเสียงมันอุ้มมาย้ายห้องกันพี่บีโอ้สัตว์เอ้ยเอ้ยเหลือตัวบันไดเหลือตัวที่ผมอะเหลือ100 นัด มันอยู่บันไดชั้นสามนะ บันไดก่อนขึ้นชั้นสาม เนี่ยแหละขวาพี่เลยขวาพี่เลย
บนหัวหรือข้างๆ
แตกข้างเลยตอนแรกมันดักอยู่ เนี่ยยังอยู่โดนนั่นน่ะ
เหี้ย
ไอ้เหี้ย คือผมกำลังจะเข้าไปแบบโอ้โห กำลังเข้าไปทะลุทะลวงเลยไอ้สัตว์
เปมากลับไม้ไหนถ้าเห็นอะ
พี่กำลังขับขึ้นไปนั่น บนหัวนั่น
รอบนหัวสมอง เป็นหัวเฮียโอ๊ย
พี่ตบขวาได้นั่น
ใช่
หรือว่าโดนแล้ว
เฮ้ย
ร้องโอ้ยร้องเอ้ยเฮีย เฮียอะไรวะไอ้สัตว์
รอ
เดี๋ยวก็เอ้ยเดี๋ยวก็เอ้ยอยู่ไหนเฮีย
เดินล่างขวาล่างขวา
หลังกู
โอ้ยเฮียสองตัว
กูหันไปดูตรงนู้นอยู่อ่ะกูคิดว่ามันอยู่คือฝั่งนู้นไปแล้วอ่ะ
เออคิดว่าอยู่ฝั่งนู้นเหมือนกันเพราะตอนล่าสุดเจอฝั่งนั้นที่น้อง
เพราะว่าพี่ไล่ขวามาด้วยไว้นั่นตอนแรกพี่คิดว่าขวาอาจจะอ้อมมาแต่เองแบบโดนเยอะพี่ขึ้นไปเลย